จำนวนแก้วชั้นล่างสุด 7 ใบ ในภาพเป็นตัวอย่างนะคะ ชั้นล่างสุดมี 4 ใบ ชั้นต่อไป 3 ใบ ชั้นต่อไป 2 ใบ ชั้นต่อไป 1 ใบ จำนวนแก้วที่ใช้ทั้งหมดเราก็จะนำ 4 บวก 3 บวก 2 บวก 1 อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ในโจทย์บอกว่าจำนวนแก้วชั้นล่างสุด 7 ใบ ก็จะไล่ไปจากมากไปน้อยนะคะ ก็คือ 7 6 5 ไล่ไปจนถึง 1 นะคะ ก็คือชั้นล่างสุดจะมี 7 ใบ ชั้นต่อไป 6 ใบ 5 ใบ 4 ใบ 3 ใบ 2 ใบ และชั้นบนสุดมี 1 ใบ เราจะทำการบวกนะคะว่าใช้แก้วทั้งหมดกี่ใบ นำ 7 บวก 3 เป็น 10 นำ 6 บวก 4 เป็น 10 7 บวก 3 เป็น 10 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 10 เป็น 20 นำ 20 บวก 5 เป็น 25 นำ 25 บวก 2 25 บวกอีก 2 ค่ะ 25 แล้ว 26 27 ได้ 27 นำ 27 บวก 1 เป็น 28 จำนวนแก้วที่ใช้ทั้งหมดก็คือ 28 ใบ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก เขียนเป็นตัวเลขไทย 28 เขียนเป็นตัวหนังสือ 28